จากห้องที่มีสไตล์เก่าเกิดกังในวันนั้น วันนี้เราเปลี่ยนสไตล์ให้เป็นมินิมอลในวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะกระต่าย Landmark Property นะคะ วันนี้ต่ายอยู่ที่คอนโด หกสองสี่ คอนโดเลดลาดพร้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราแปลงโฉมคอนโดห้องนี้กันแล้ว มาดูว่าสภาพที่เก่าเกิดกังจะมาเปลี่ยนเป็นสภาพใหม่เป็นสไตล์มินิมอลได้ไหม จากห้องภายในตัวห้องนอนที่ใช้สอยอะไรไม่ได้เลยนะคะ ภายในวันนั้นเนาะวันนี้เราทำการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งระบบไฟให้กับลูกค้าใหม่ค่ะ รวมไปถึงการติดตั้งงาน built-in ที่เป็นหัวเตียงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงการติดตั้งจุดต่างๆ ภายในตัวห้องกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ จุดเริ่มต้นนี้จุดแรกเลย เป็นจุดที่มีความอับชื้นมากที่สุดภายในตัวห้องเลยนะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เก่าของเจ้าของเดิมเนี่ยถือได้ว่าเกิดเชื้อรามากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ renovate ใหม่โดยการติดตั้งงาน built-in ตัวใหม่เข้าไปนะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นด้วยค่ะ ห้องที่ไม่มีฉากกั้นห้องนะคะ ตอนนี้เราติดตั้งเป็นตัวฉากบานสไลด์สามบานให้แบบนี้ เพื่อที่จะแบ่งโซนสัดส่วนภายในตัวห้องได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตู้เสื้อผ้าที่มีสภาพเก่าผุพังนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสไตล์สามบานพับแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยค่ะ และเพื่อให้ห้องดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เราก็ติดตั้งงาน built-in เป็นบุผนังแบบนี้ให้เลย แถมด้วยชั้นวางของทางด้านข้างของตัวโซฟาค่ะสำหรับสายที่สะสมพวกของของเล่น art toy นะคะ สามารถทำเป็นแบบชั้นเก็บของโชว์ของได้เลยค่ะ และในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนี้นะคะสาย MasterChef เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าทำการ renovate เคาน์เตอร์ครัวใหม่โดยการเปลี่ยน top ใหม่ และก็ติดตั้งท่อระบายน้ำใหม่ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ หลังจากเดิมๆเนี่ยเขามีสภาพน้ำหยดน้ำย้อยเป็นน้ำไหลเหลืองเลยนะคะ แต่ตอนนี้ renovate ให้ใหม่ยกที่สำคัญนะคะ ยังมีประกันในส่วนของระบบน้ำให้กับลูกค้าถึง สาม เดือนด้วยค่ะ และเพื่อให้การใช้สอยอายุงานที่มากขึ้นของระบบน้ำภายในตัวห้องนี้นะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนสุขภัณฑ์บางจุดให้กับลูกค้าค่ะ อย่างเช่นตัวก๊อกน้ำนี้นะคะ เดิมเลยมีร่องรอยในเรื่องของการมีน้ำหยดน้ำย้อย เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดค่ะ ก่อนที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ ของเราเนี่ยมีการตรวจสอบในส่วนของระบบน้ำระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นใครที่กำลังเป็นกังวลในเรื่องของระบบน้ำของห้องนี้นะ รับประกันได้เลยว่าห้องนี้คุณได้รับมาตรฐานอย่างแท้จริงค่ะ